สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทีม ของราฟาเอล ที่ทุกๆคนถามมานะ
能力を開示します。
เป็นทีมเผ่าของ Otherworld Legend ทีมนี้
能力を開示します。
เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมนี้จะเล่นกันยังไงและเก่งยังไง
あ、冒険だよ。あなたの本気、見せてみて。
เริ่ม turn มาเราก็จะเริ่มเปลี่ยนลูกแก้ว แต่ทีนี้พอลูกแก้วมันเป็นประมาณนี้ เราไม่สามารถเปลี่ยนได้ เนื่องจากลูกแก้วมันไม่เพียงพอ งั้น อืม อ่ะ ผมจะกดลูกแก้วทิ้งไปก่อน เทิร์นแรกอ่ะ อันนี้เราถูกติดสถานะบลายก็คือจะถูกล็อกไม่หาไม่สามารถให้สลับตัวลงมาแทนได้ ซึ่งจะติดอยู่น่าจะสาม turn โอเคสอง turn ตัวที่ใช้คือลูมินัส อ่ะสาม turn ทีนี้ลูกแก้วมันมาเป็นอย่างนี้ เราจะทำการเปลี่ยนลูกแก้วอย่างแรกเราจะต้องเชนลูกแก้วก่อน เพื่อให้มีเกจโปรเทคเล่น อ่ะ
みんなで毒を味わいなさい。
โอเค พอมาประมาณนี้ ทีนี้เราจะต้องเปลี่ยนลูกแก้วอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งตอนนี้มันคอส สี่สิบห้า ความสามารถของ เวลซาร์โปรเทค ก็คือจะเพิ่มชาร์จในการทำ debuff ใส่ศัตรูจาก Attack ของตัวเอง และลด cost skill ลง ยี่สิบ หน่วย จะได้เกรด แต้มเขียว เตะเกรดแต้ม skill เพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn ซึ่งตอนนี้ cost skill มัน สี่สิบห้า ผมจะลด cost skill ลง ด้วย Protect Well Sart ซึ่งการ reset cost skill จะส่งผลถึงตัวด้านหลังด้วย นี่คือข้อดี อ่ะ เห็นไหม จากเมื่อกี้ สี่สิบห้า สี่สิบ มันลดลงมาเหลือ ยี่สิบห้า แล้ว ทีนี้เราก็จะเริ่มการเปลี่ยนลูกแก้วต่อ และจะเร่งเกจ skill เพิ่ม ด้วย อ่า ให้เกจ skill มันได้เยอะขึ้นเร็วๆ เร่งเกจ skill สาม turn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ จะแปะ debuff ใส่ แปะ debuff ทำ damage ใน turn หลังจาก turn ที่ห้า เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack และ เราจะได้ต้าน การโจมตีกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราใส่เลย เห็นไหมจะมี debuff ติดบนหัว สาม แล้ว เป็น stack สาม ทีนี้เราก็จะเริ่มตีตัวไหนก็ได้ เพราะเราแค่ต้องการจะแปะ debuff ใส่
みんなで行くよ。味わいなさい。
ทีมนี้เป็นทีมยื้อนะครับ
少しはやるではない。
ยิ่งยื้อได้นาน turn ยิ่งดี อ่า สถานะ blind ที่ล็อกขาเราตอนนี้หายไปแล้ว ทีนี้เราจะ ทำการ chain ต่อ เมื่อกี้มันสาม turn แล้วนะ งั้นจะสลับ ลาเฟลลงมาถึงหน้าที่แล้ว
陣形変更をいただく。
ขอศาสตร์ buff ก่อนเลย ก็จะใช้ skill ของลาเฟล เหมือนกันติด debuff Divine Design ก็เหมือนกันเหมือนกับยอมเลยก็คือ ใส่ชาร์จลงไป สามชาร์จ ทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack หลังจาก ห้า turn และ ข้อดีของ skill นี้คือ ติด guard rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนู้นแทบจะตีเราไม่เข้าเลยนะ ทีนี้เราจะ reset อ่ะก่อน reset เดี๋ยวผมใส่นี่ด้วย ลด damage ลด Attack ร้อยเปอร์เซ็นต์ crit rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดเจาะเกราะอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งโน้น และลดต้านธาตุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เราลด status ฝั่งโน้นแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนลูกแก้ว ซึ่งตอนนี้ยังเปลี่ยนลูกแก้วไม่ได้ เพราะว่ามันยังใช้คอร์สแพงอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน คอร์สยี่สิบห้า ทีนี้เราต้องการ reset skill ดูนะแผงหลังก็ยังเป็น สี่สิบห้า point Protect Wellsart ข้อดีของมันคือมันจะ reset cost skill ด้วย ของแผงหลังด้วย อย่างตามที่เคยบอกไว้ อ่ะ เห็นไหมข้างหลังก็เปลี่ยน ก็ reset สุก reset เรียบร้อย ทีนี้เราเริ่ม chain ต่อได้ เราจะกดของยอมเพิ่มอีก เพิ่มเพื่อเพิ่มชาร์จ อ่ะ ตอนนี้เป็น สิบห้า ชาร์จแล้ว แล้วก็ตีเลยเลย ไม่ต้องสน damage ที่เราทำได้นะ
見せてあげる。
เราจะไม่ได้เอา damage จากการโจมตี
少しはやるではないか。
damage ของจากการโจมตีเป็นของแถมของทีมนี้
みんなで行くよ。
ซึ่งเราไม่ได้คาดหวัง
少しはやるではないか。
เราจะรอทำ damage หลังจาก turn ที่ห้า
問題ありません。
ความน่าเศร้าจะมาตอนหลัง turn ที่ห้า อ่ะ เอ่อ ตอนนี้ลูกแก้วมันเป็นเขียวสามน้ำเงินสาม โอเค งั้นเราสามารถใช้ไอซิสลงมาเปลี่ยนลูกแก้วได้
私の出番ね。
ก็จะทำการเปลี่ยนเลย ขอเช็คก่อนว่ามันเหลือกี่ turn สาม turn เราสามารถ เดี๋ยวนะ อันนี้มันอะไร สาม turn โอเค ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออีกหนึ่ง turn แล้วงั้นเรายังไม่ต้องใช้ เราก็จะ chain ต่อเหมือนเดิม กด Protect Reset Skill นี่ก็โจมตีต่อ อ่ะ เมื่อถึง turn ที่ห้า
問題ありません。
หลังจาก turn ที่ห้าจะมี damage สายฟ้าลงมาทำ damage
ひれ
เพิ่มเติม จากที่เราติดแปะ debuff ไว้
余裕よ。
หลังจากจบการโจมตีของฝั่งโน้น
問題ありません。
มาดูกัน ตืม เห็นเลขกันไหม อ่า ทีนี้ เชนต่อ เหมือนเดิม ทีมนี้ง่ายๆ ตอนนี้ ยี่สิบเก้า stack แล้ว มันจะแรงขึ้นขึ้น มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ตาม stack ที่เราสะสมไว้ turn หน้าน่าจะตายทั้งทีม งั้น อืม เอา เดี๋ยวขอ เร่งเกรดก่อน อ่ะลงมาแทน
私に任せて。
เปลี่ยนลูกแก้วเหมือนเดิม แปะ debuff reset skill อ่ะ แล้วเริ่มตีเหมือนเดิม
少しはやるではないか。
เราไม่ต้องไปสนนะว่า damage ที่ทำได้มันจะเท่าไหร่อ่ะ ทีมนี้คือ
気づいたところで手遅れ。
เล่นยื้อให้นานที่สุด ยิ่งนานยิ่งแรง อ่ะ เราเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าสายฟ้าที่ผ่าครั้งสุดท้ายเท่าไหร่ ผมจะเอา speed ลง
最終整理。反撃を開始。想定内です。問題ありません。
อ่า แสนเก้า สี่สิบสองก็แตกแสนหก
わらわ。
แสนแปด จบ แบบง่ายๆ เพียงแค่ยื้อเวลาเท่านั้น ด้วยทีม
次の戦いに備えましょう。
Otherworld Legend นี่คือคอนเซปต์ของทีมนี้ วนอยู่แค่นี้ เปลี่ยนลูกแก้ว แปะ debuff วน แปะลูกแก้ว แปะ debuff อยู่แค่นี้เลย ทีมเล่นง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ สำหรับใครที่อยากจะเล่นตามก็ขอให้อย่างน้อยๆ ก็ควรจะมี ลาฟาเอลกับเวลซาร์สองตัวนี้ ส่วนยอมนี่เป็นตัวแจกที่เก่งมาก แต่เพิ่งจะ rerun ไป ตอนนี้น่าจะยังไม่มีให้กลับมา rerun ไม่รู้จะหาได้อีกไหม ต้องรอให้กลับมา rerun อีกรอบนึง ส่วนสองตัวนี้เป็นตัวแจกฟรี สามารถเอาแต้มเพชรฟ้าไปแลกได้ ก็สำหรับทีมนี้ Otherworld Legend แทบจะเป็นทีม God Tier ทีมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเก่ง ถ้าไม่โดนลบ debuff ก็ขอฝากไว้กับทีมนี้ด้วย สำหรับคนที่ชอบ ลาฟาเอล ริมูรุ ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณมากครับ ไว้จะมีทีมใหม่ ทีมไหนมานำเสนออีกก็รอติดตามชมกันด้วย ขอบคุณมากครับ